ไปดูดวง Random นะคะ ยังไม่รู้เลยว่าเรื่องจะเป็นเรื่องของใครนะคะ ลองฟังดูก่อนนะคะ ตอนนี้ตัวเขานะ เขาเหมือนกับกำลังจะวิ่งตามหาความจริง วิ่งตามหาหัวใจของเขานะคะ คล้ายๆกับว่าแต่ก่อนเนี้ย คนคนนี้ เป็นคนที่อวดดี อีโก้เยอะ ทำอะไรก็คิดแต่เรื่องของตัวเอง แล้วก็คิดเสมอว่า เขาไม่จำเป็นจะต้องวิ่งตามใคร เขาจะต้องเป็นผู้ที่อยู่เหนือ ในทุกๆเรื่อง ในเรื่องการงานความรักด้วย เพราะเขาคิดว่าเขาอะ มีคนชอบเขาเยอะ เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นเลยอะที่เขาจะต้องทำอะไรเพื่อใคร มีแต่ ถ้าใครอยากให้เขาอยู่ในชีวิต ก็จะต้องแสดงออกหรือเข้าหาเขา เพราะเขาเป็น The Magician อะ ความเป็น The Magician ก็คือมีครบทุกอย่าง รู้รอบ รู้ดี เพียงแต่บางอย่างอาจจะไม่ทั้งหมดก็ได้ สิ่งที่เขาอะทะนงตัวเอง เขาเคยคิดนะ ว่า ระหว่างอีโก้นะ กับในเรื่องของความสัมพันธ์อะเขาจะเลือกอะไร เขาจะเลือกรัก อีโก้มากกว่า นั่นแสดงว่าเขาจะไม่ยอมลดละความเป็นตัวตนของเขา เพราะความเป็นตัวตนของเขานั้นน่ะ มันเท่ากับ1การได้ control ได้2เขาจะทำอะไรก็ได้ โดยที่ไม่ต้องสนใจคนอื่นมากมาย มีสมาธิอยู่กับตัวเอง อยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็คือหายไป มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ตัวคุณอะ เริ่มรู้สึกมันไม่ปลอดภัยที่จะรักอะ แรกๆอะคุณมองเขาดีทุกอย่าง คุณมองว่าเขาเป็นคนที่ใช่ คนที่คุณอะ พร้อมที่จะไปในชีวิตกับเขา แต่คุณไม่ได้รู้เลย ว่าตัวตนของเขาที่แท้จริงอะ เขาเป็นคนที่มีความคิดแบบเนี้ย มาระยะหลังๆอะเริ่มรู้จากการพูดคุยอะว่า เขาอะเป็นคนที่ ดูเหมือนการพูดการคุยของเขาอ่ะมันไม่ได้จริงจังเท่าที่ควร เวลาอยากรู้อะไรก็จะติดต่อมา รู้เสร็จแล้ว หรือธุรกิจบางอย่าง ได้แล้วก็แล้วกันไป แล้วก็จะหายไป ไอ้ครั้นตัวคุณก็จะมองว่าการที่เขาติดต่อมานั่นน่ะ เขาคงที่จะนึกถึงเรา มีใจให้กับเรา ก็แอบหลงดีใจอย่างนั้นมาเรื่อยแต่พอนานไปนานไปมันไม่ใช่แล้วอะ มันเป็นเพียงแค่เรานึกไปเอง ว่าเขาอะมีใจให้กับเรา แล้วคุณพยายามคุยกับเขาในทุกรูปแบบ ทั้ง แนวสนุกสนาน ทั้งแนวที่เขาชอบ แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้ว ความสัมพันธ์เนี้ยก็ยังไม่ได้กระเตื้องไปไหนเลย บางครั้งเขาก็ออกในลักษณะที่ว่า นิ่งเฉยหายไปเลย คุยกันอยู่นึกอยากจะมา ก็มาบทหายก็คือหายไปนาน แล้วก็ติดต่อไม่ได้เลยไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเขาหายไปไหน มันอยู่ในสถานะที่มันก็ไม่สมควรที่จะไปถามเขาด้วย แล้วในเรื่องราวของคุณและเขาเนี่ย มันก็วนเวียนอยู่แบบเนี้ย มาโดยตลอด แต่คุณก็แปลกนะเวลาเขาติดต่อมาหรือคุยกลับมาทีไรเนี่ยคุณจะรู้สึกมันดีมันมีความสุขดีนะลืมความไม่สบายใจอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับตัวเขาอะไปได้หมดสิ้น แต่พอเวลาเขาหายไปเนี่ยคุณเกิดอาการฟุ้งซ่านแล้วเฮ้ยเขาไปไหนเนี่ย หรือเขารำคาญเราไม่อยากคุยกับเราแล้ว เพราะเราดูไม่มีสีสัน เราดูเป็นอะไรที่น่าเบื่อที่ไปถามเรื่องราวเขามากๆหรือเปล่า แต่ช่วงที่ติดต่อไม่ได้นั้นน่ะคุณรู้สึก คิดถึงแล้วก็เป็นห่วงเขาอย่างมากไม่รู้ว่าเขาเป็นตายร้ายดียังไง ช่วงที่เขาหายไปนั้นน่ะบอกได้เลยว่า ตัวเขาอ่ะก็แค่อยู่กับตัวเองแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรมากๆเป็นตัวของตัวเองแบบนั้นน่ะมาตั้งนานแล้วเพียงแต่คุณยังไม่ได้รู้เรื่องราวในชีวิตของเขาว่าจริงๆล่ะเขาเป็นคนแบบไหนกันแน่ เขาไม่ค่อยได้สนได้แคร์ความรู้สึกของใครสักเท่าไหร่ ชอบอยู่คนเดียวซะด้วยซ้ำการอยู่คนเดียวของเขามันคือความสุข มันคือ เรื่องราวที่เขา น่าจะประพฤติแบบเนี้ยมาเรื่อยๆนะแล้วคุณก็มองว่า เฮ้ยหรือว่าตัวเขาเนี่ยเขาไม่เคยมีใจให้กับเราเลยหรือเปล่า ดูเหมือนเก็บซ่อนความรู้สึก แต่พอนานไปเอ๊ะหรือว่าเขาไม่ได้รู้สึกกับเราเลยเนี่ย ทำไมจะต้องเก็บซ่อนใช่ไหมเพราะคุณดูว่า เขาน่าจะเป็นคนที่แสดงออกอะไรได้หลายอย่างถ้าเขาอยากที่จะทำอ่ะแต่อันนี้ก็คือเขาไม่ได้คิดแบบเดียวกับเราเขาก็เลยไม่ทำเขาก็เลยไม่ได้แสดงออก มันใช่หรือเปล่า คุณก็เริ่มที่จะ ไม่มั่นใจแล้วบางครั้งก็กลัวคำตอบนะอยากรู้แต่ก็ไม่อยากถามเพราะกลัวได้คำตอบที่มัน แสลงใจ <laughs> ว่า เฮ้ยเขาไม่ได้คิดกับเราแบบนั้นอ่ะเขาให้เราเป็นแค่เพียงคนคุยก็ดีแล้วอยู่ในชีวิตแบบเนี้ย มันเป็นเพราะว่าตัวเขาอะเอาจริงอะคุณก็เป็นคนที่เขารู้สึกดีด้วยนั่นแหละ เพียงแต่ตัวเขาอะจะไม่ยอมทำอะไรเพื่อใครแล้วก็รักตัวเองมากๆอยากที่จะมีหน้ามีตาในวงสังคมทำงานทำการ ให้มียศมีตำแหน่ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นอกมั่นใจกับตัวเองว่า ถึงเขาไม่มีใครชีวิตของเขามันก็เดินต่อได้เขามีความสุขได้ และถ้าจะให้เขาอะเลือกที่จะมีใครแล้วจะต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครอะเขาคงทำไม่ได้ อย่างเช่นการที่เขาไม่เคยจะต้องทักใครก่อนแล้วถ้ามีความรักจะต้องให้เขาทำแบบนั้นอะเขายอมอยู่แบบเงียบๆคนเดียวแบบนั้นก็ดีอยู่แล้วนะ เพราะเขาฝืนตัวเองไม่ได้ไง แต่พอมาระยะหลังเนี่ย ความรู้สึกแบบนั้นมันได้เปลี่ยนไปมันไม่เหมือนเดิม เพราะด้วยตัวคุณอะเข้ามาทำให้เขาได้รู้ว่า จริงๆแล้วความรักที่ดีอะมันก็มีนะ แล้วมันก็ดีจริงๆด้วย มารับรู้ได้ในตอนหลังอะตอนที่เขา อาจที่จะเริ่มรู้สึก ชอบคุณอะ ซึ่งเขาก็แปลกใจว่าคนอย่างเขาอะไม่เคยที่จะชอบใครได้ง่ายๆ แต่ทำไมจะต้องมาชอบคุณด้วยเขาพยายาม ยื้อตัวเองนะ เราจะต้อง ไม่ลดอีโก้เพื่อเขาดิ ก็เรายืนหยัดของเราแบบนี้มาได้เรื่อยๆมาโดยตลอดแล้วทำไมอ่ะ จะต้องมาเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณด้วย คุณสำคัญขนาดไหนเขาก็คิด สำคัญขนาดไหนล่ะ ก็สำคัญขนาดที่ว่าเวลา ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ได้มีการติดต่อ เขาก็เริ่มรู้สึกว้าวุ่นใจเหมือนกัน ว่า ดูเหมือนคุณจะ ไม่ค่อยพูดคุยกับเขาเยอะเลย ไม่เหมือนกับคนอื่นที่เข้าหาเขาเยอะๆแล้วก็พูดคุยกับเขาเยอะในขณะที่เขาก็ไม่ได้อยากพูดคุยด้วย คือเขาก็ตะเวนไปรอบแหละช่วงที่เขาหายไปนั้นน่ะ คนนู้นคุยกับเขาคนนี้คุยกับเขาเขาก็คุยแต่เขาก็ไม่เคยทักใครก่อนนะ กับคุณก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่พอคุณไม่ทักเขาไม่เหมือนคนอื่น ที่พอเวลาหายไปจะตามจิกตามอะไรทั้งๆที่ไม่ได้เป็นอะไรกันอ่ะ คุณก็แค่รู้สึก ไม่มั่นใจว่าการที่คุณไปถามเขาแบบนั้นน่ะเขาจะรู้สึกรำคาญ หรือเราเป็นตัวอะไรที่เขาแบบ ไม่อยากคุยด้วยหรือเปล่า ไม่อยากสร้างความรู้สึกแบบนั้นน่ะให้กับเขา อยากให้เขาเป็นแบบถ้าอยากคุยก็ส่งสัญญาณหรืออะไรมาหรือมาถามก็ได้คุณจะตอบ แต่นับตั้งแต่นี้ไปอ่ะก็คงจะไม่กล้าแล้วแหละที่จะเข้าไปในชีวิตเขาเยอะๆ ก็คงจะหันหน้า มาทำงานทำการแล้วแหละ เพราะที่ผ่านมาเสียเวลาไปเยอะแล้วไง ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลยวันๆได้แต่นึกถึงเขาแต่เขาไม่เห็นจะทักหาหรือกระวนกระวายอะไรใจมากมาย เลยทำให้คุณมองว่า แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันแหละแต่ตอนนี้ตัวเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะเขาเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ดีอ่ะกับการที่คุณหายไปแบบเนี้ยสู้เป็นเหมือนแต่ก่อนน่าจะดีกว่า อะไรดลจิตดลใจเขาเป็นแบบนั้นน่ะ ก็เพราะความแตกต่างของคุณไงคุณไม่เหมือนคนอื่นเท่าที่เคยเจอมา นั่นแหละคนคนนี้คล้ายๆกับว่าอะไรที่เคยได้เดิมๆอะไรที่เคยมั่นใจแบบเนี้ยเขาจะมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่อะไรที่มันยากๆอะไรที่มันเริ่มเปลี่ยนไปอ่ะ เขากลับอยากที่จะได้กลับคืนมา แต่เขาแอบส่องแอบมองคุณนะในสื่อโซเชียลเขามองว่าคุณอะ ดูสดใสร่าเริงน่ารักดีนะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกกระวนกระวายหรือเขียนอะไรดราม่าลงไปในเรื่องราวของเขาอะ แต่กับคนอื่นอะ มีเขียนนะแล้วก็